โอ้ตัวใหญ่อะ
มาครับเดี๋ยวเช้านี้เราไป ดูเบ็ดเราที่เราใส่ไว้เมื่อวานนะครับที่เราใช้เบ็ดปักนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ อุ้ยน้ำขึ้นเยอะเลยนี่เนี่ยพี่ โอ้
เกือบแล้วโทรศัพท์ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ เอาจริง น้ำไม่ราบโดนแล้ว โอ้เจอเสาเลย ลืม ปิดก่อน น้ำไม่ราบโอ้พอแล้ว ไปไหม
นี่ไม่ใช่กัน อันนี้ไม่ใช่กันเทศนะครับ อันนี้ความจริง
ลืม ไปไหม
นี่ไม่ใช่กัน อันนี้ไม่ใช่กันเทศนะครับ อันนี้ความจริง ห้าขวบเลยมา โอ้ยก็จะได้แต่ละคลิปแต่ละเว้น
หลังที่ที่เท่าไหร่แล้วครับอันนี้
หลังที่สิบครับ บอหมาน เหยื่อหมด
ตะกี้นี้ทำไมหายไปเลยครับตะกี้นี้
โอ้เมื่อกี้นี่เรือคว่ำครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผมโอ้ยเรือคว่ำบน หน้ามา อุ้ยเกือบหลุดอ้า เกือบขาดได้ป่ะนี่ตายแล้ว เกือบขาดแล้วพี่น้องเกือบขาดแล้ว โอ้ยไปยังไหนต่อป่ะนี่ เอาใส่เกือบครั้งเดียวไว้ก่อน เหยื่อคือหมดดีเถอะวะ
เออ
ไป เมื่อวานเราใส่แบบน้ำปิ่มๆนะครับตอนนี้วันนี้น้ำขึ้นเยอะมาก เมื่อวานเราใส่นะครับ น้ำมันปิ่มๆบ่บ่หลายสักดีดิ โอ้เกือบท่วมเบ็ดไหมครับ หมดไปสิบกว่าหลังแล้วยังยังประมาณ อะ ไปเบิ้งไม้กัน อุปกรณ์การไทยถ้ำเปียกเบิด ตายแล้ว
โอ้
บอมานครับบอมาน
เฮ้ย จะได้ผลหรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่โอ้ตัวใหญ่เหรอ
โอ้
ไหนไหน
มือลม
โอ้
โอ้
ย โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกันกัน
ปรากฏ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 โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วเอาขึ้นเรือขึ้นเรือ
มาแล้วมาแล้วครับผม โอ้ยใส่ ใส่งามเลยครับปรากฏไหม ปรากฏครั้งนี้ดิ โอแมนปรากฏเหลืองเลยครับปรากฏข้างเลยครับนี่ ว้าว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  เอา มือนี่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ เอาคุ้มอยู่
ใส่งามเลยครับน้องใส่งาม โอ้โอ้ เกิบเจ้าขาดคุ้มอาเกิบขาดคุ้มบ่ได้ ไปเข้ากลับแล้วครับ ครับวันนี้เขาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับมาปักเบ็ดอยู่เขื่อนเขาแหลมครับผมกับเบ็ดยี่สิบหลังนะครับ เพราะว่าเราก็มีแต้มอยู่ ปลาปลากายนะปลาตองกายตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับน้องเพราะว่า มันมืดแม่งครับมืดแล้วก็มันลำบากวิธีการ เข้ามานะครับผมวิธีการเอากล้องมาเมื่อกี้ก็สิ ลำบากมากครับขนาดเมื่อกี้เลือความนะครับเลือความเกิบขาดนะครับผมเมื่อคืนก็เลยบริไทยเบิ่งนะครับแต่ว่าตอนเช้าเขาก็ มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งกันครับผมนะกับปรากฏนะปรากฏใส่ดำงามๆครับผมสำหรับพี่ๆที่มัก อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมกดใจนะครับผมทำกลางธรรมชาติงามๆครับผมสวัสดีครับ ติดตามกันต่อไปนะครับผมเด้อบ๊ายบาย กลับได้บ่เนาะบัดนี้เรือ